น้ำต้นไหนครับ
ผมฟ้านองโตต้ายองครับแล้วก็เพชรบ้านบึง135
ครับวันนี้โชว์พิกัด เป็นไงมาสอบครั้งแรก
เกินจุดสอง
เกินจุดสองนะก็ลดแป๊บเดียวนะเราซ้อมอยู่ที่
ครับ ค่ายมวยเพชรบ้านบึงครับแล้วก็โตต้ายองครับ
ก็โตต้ายองที่เดียวกันนะผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
ครับ มีบ้านบึงแล้วก็พี่แมกนัมครับ
ครับผมก็ช่วยกันหลายๆคนเลยไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่ต่อยเสร็จเลยครับ3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ครับ
ตั้งแต่แพ้
แฟนน้อง
โดนอะไรเขา
รถสอบครับ
โดนศอกนะแพ้พี่เขายกไหน
ยกสามครับ
ยกสามนะวันนั้นต่อยร้อยเท่าไหร่อ่ะ
133 ครับ
133 32นะ
ครับ
แล้ววันนี้มาต่อย135เลย
ครับ
35นี่ต้องคุมไหมเนี่ย
2 โลครับ
ต้องคุมมาแค่2โลก็ถือว่าสบาย
ครับ ครับ
นะครับแล้วทำสุดทำได้เท่าไหร่
133นะครับ
33ยังพอไหวนะวันนี้ต้องเจอกับ
เพชรแสงเทียนครับ
เคยเจอกับเขาไหม
ไม่ครับ
เห็นรูปร่างเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ได้อยู่ครับครับ
ได้อยู่นะเขามีอะไรน่ากลัวบ้างเพชรแสงเทียนเนี่ย
น่าจะแข้งนะครับ
มีแข้ง
ครับ
มีลูกบู๊
ครับ
เราจะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็ไปตามเกมครับ
ไปตามเกมนะคิดว่าจะเดินเลยหรือว่ารอดูเชิงก่อน
ครับ ดูเชิงครับ
ดูเชิงก่อนนะแล้วก็หลังจากแพ้พี่เข้ามาก็ซ้อมเลย
ครับ
รวมๆกี่วันทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ประมาณ3 อาทิตย์ได้นะครับแล้วเจอทรงนี้ไม่หนักใจนะ
ไม่ครับ
ไม่กลัว
ไม่
เพราะว่า ยังไงเขาก็ต้องเดินเข้าหาอยู่แล้วนะครับง่ายกว่าเพชรศรีชัยไหมดูทรงแล้ว
ครับ ง่ายกว่า
<laughs> อายุอะไรแล้วครับ
17 ปีครับ
คนจังหวัด
ชลบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
64ครับประมาณ
64นะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยฝีมือเข่าได้ครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
75ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
70ครับ70 แล้ว
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ก็ฝากชาวบ้านบึงนะครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับครับ
ครับผมแก้ตัวนะขอบคุณครับ
ครับ